สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้อาร์มจะพาเพื่อนๆมาชม รถบัส2ชั้นที่ลายแบบ เพื่อนๆดูสิ ลายสติกเกอร์ โอ้อลังการมากเลยนะฮะดูดีนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่อู่ช่างไบค์นะครับบ้านโป่งนะฮะเราเอารถมา service แล้วก็มาเจอกันนะครับ เดี๋ยวอาร์มจะพามาดูนะฮะคันนี้ มีความพิเศษก็คือมีความสูงนะฮะแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยโล่งชั้นบนก็โล่งนะฮะแล้วก็อลังการงานสร้างมาก เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่พาเพื่อนๆดูภายในนะฮะแล้วก็ลวดลายสติกเกอร์แล้วก็สำหรับเพื่อนๆใครที่กำลังอยากจะเหมารถบัส2ชั้นกำลังหาอยู่ในเขตพระประแดงกรุงเทพนะเดี๋ยวดูรถคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรเจ้าของรถไว้ให้ด้วยนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพื่อนๆดูอ่ะ จากลวดลายนะเพื่อนๆดูสิ โอ้แบบ สุดยอดดูดิ ความสวยงามแบบสุดยอดเราไม่คุยเรื่องทรงเนาะว่าทรงจะเป็นยูโรอะไรนะครับเราดูแค่ภาพรวมเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สวยมาก นะฮะไม่ว่าจะเป็นสีใช้ลักษณะสีชมพูให้ดูรู้สึกว่ามีความหวานถูกไหมครับสีชมพูนี่ผู้หญิงนี่ชอบนะฮะแล้วก็เติมความโหดตามสีสันของรถก็คือลายสติกเกอร์เห็นไหมเพื่อน ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยให้รถมันดูแบบ แอบดูน่ารักแต่มีความมีเสน่ห์ข้างในนะฮะ พร้อมกับ กระทะล้ออลูมิเนียมนะฮะชุบฝาครอบจัดเต็มตามฉบับของ ที่เราแบบแต่งรถหมดทุกอย่างเลย ถัดด้านหน้าเรามองมาก็ไม่ทิ้งลายนะด้วยความโหดเนี่ยเพื่อนๆอันนี้คือกระจก เขาเรียกว่ากระจกงวงช้างเป็นลักษณะของแบบมันโน้มลงมานะฮะเป็นของแต่งรถ บัสสองชั้นเราเองนะแต่มองได้นะมองได้มองใช้งานได้แล้วก็มีลวดลายความสวยงามด้วย ถัดลงมาข้างหน้านะฮะมีตุ๊กตาให้กำลังใจมีหลอดไฟมีลำโพงชุดหน้า มีแก๊ปล่างมีแก๊ปบนนะฮะลายสติกเกอร์ มองแล้วดูลงตัวทุกอย่างนะครับมองแล้วดูลงตัว ไม่ว่าจะเป็นสี ลายสติกเกอร์ ดูแล้วเข้ากันหมดนะฮะมีไฟใส่ด้วยบางคนอาจจะถามว่าทำไมติดไฟเยอะนะ มันลักษณะเป็นความชอบส่วนบุคคลดีกว่าไอ้ของพวกนี้แต่ชั่วโมงนี้เราเอาความสวยไว้ก่อนดูดีไว้ก่อนนะครับนี่ แต่ทัศนวิสัยในการมองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะเพราะว่า ข้างหน้านี่โล่งดูดีมากเลยเพื่อน เพื่อนๆดูลายภายนอกสิครับ แกะ ความแบบละเอียดในของสติกเกอร์แล้วก็ ภาพความชัดเจนนะฮะสวย ดูดีมากเลยเดี๋ยวอาร์มจะพาเพื่อนๆดูภาพมุมกว้างๆ ของ เจ้ารถบัสคันนี้นะครับลายดูดิ มันดู เยอะ <laughs> มันดูลงตัว มันดูแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ คือมันเป็นแบบ มันน่าค้นหามันน่ามองอ่ะมันโดยที่ลายสติกเกอร์เราก็จะนั่งมองว่าเอ๊ะลายมัน เป็นแบบมีหลายทรงหลายสีนะฮะทำให้ดูลงตัวดี สวยงามคุ้มค่ากับเจ้าของรถที่ลงทุนนะแต่งเยอะขนาดนี้จะไม่ให้ถ่ายก็ไม่ได้ นะครับ คุ้มค่าสวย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  ก็จะประมาณนี้สำหรับรีวิวรถคันนี้นะครับ เรามาดูความอลังการของภายในรถคันนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องถอดรองเท้าก่อนนั้นเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ แต่ที่แน่ ความสูงรถแบบ โล่งมาก คือเข้ามาตอนนี้ชั้นล่างนี่มีความรู้สึก เหมือนคาเฟ่ย่อมๆแล้วก็แบบโล่งมากเพื่อนๆที่สำคัญคือโล่งสุดๆมาดูห้องนี้เพื่อนยังกับอยู่บ้านดูดิ ดูแบบห้องโอ้โหอย่างโล่งอ่ะแล้วแบบดูประตูห้องน้ำเพื่อนดูสิ เทียบกับความสูงผมมาสูง165 66อ่ะ แล้วแบบดูดิเหมือนอยู่ในบ้านเลยอ่ะ สูงมากแล้วแบบตรงนี้ก็เป็นห้องมีโซฟามีเบาะโห มันเข้าท่านะนั่งรถแบบมีกิจกรรมนะครับนู่นนั่นนี่ตรงนี้ก็นั่งได้ประมาณ 5-6 คนนะเป็นโซฟาใหญ่มุมนี้ก็โอเคนะครับ มุมนี้ก็ได้นะฮะได้ทุกมุมเลยแล้วถัดมาด้านหลังก็ยังดูโล่งดูสิ การนั่งช่วงขาหย่อนขาแล้วก็การพิงแล้วก็มีโต๊ะทำกิจกรรมด้านหลังนะฮะ บอกตรงๆว่าการรับเหมารถบัส2ชั้นในปัจจุบันเนี่ย กิจกรรมเนี่ยสำคัญมากนะฮะเขาเรียกว่า ประชุมนอกสถานที่นี่มีโต๊ะสรุปแล้วรถคันนี้มี2โต๊ะมี2โต๊ะที่ประชุมกันนะฮะ มีโต๊ะชั้นล่างมีโต๊ะหน้าแล้วก็มีโต๊ะหลังนี่ สวยสวยสวยโล่งมากเพื่อนๆลงก็ลงไม่ยากนะก็ลงลักษณะนี้เลย นะฮะ ก็สนุกดีอะ รู้สึกได้ปีนป่าย ได้เกิดรู้สึกแบบ ได้เกิดความพยายามดี พยายามที่จะเมื่อยขา แสงสีภายในดูสิ อลังการมากถึงว่าจะเป็นรถแต่งมีโซฟา มีอะไรแต่ว่าลวดลายภายในก็มีความสวยงามนะฮะ มีความสวยงามเวลาวิ่งกลางคืนนี่โอ้โห ดูดิ อลังการเลยทีเดียวเพื่อนๆนะครับอลังการมาก นะฮะอันนี้ก็คือชั้นล่างเหมือนที่อาร์มพูดไปเมื่อกี้ สวย นะฮะนี่ก็ไฟห้องน้ำนะครับผม ไป เวลาขึ้นบันไดเราก็ขึ้นมุมนี้เลยนะเพื่อนขึ้นไปมุมนี้เลยเราเดินวนขึ้นไปเลยครับไป เราไปพร้อมกันแบบนิ่งๆ ไปพร้อมกันแบบนิ่งๆโอ้โหดูสิดูสิ โอ้โหงาน ชั้นบนเพดานกัดอะคริลิกเต็มเลยนะไม่เหลือช่องว่างให้ มองเลยก็คือมองไปทางไหนนะเห็นแต่ไฟหมดเลยนะฮะ เห็นแต่ไฟ สวยสวยสวย ผมเก็บขาก่อน ถือว่าใช้ได้เลย สวยนะครับโอ้โห ดูดิ ด้านหลังนี่ก็คือเป็นแถว5หมดนะ เย็นมาก นะฮะแถวหลังแล้วก็มีซาวลำโพงซาวเสียง นะฮะ ซาวเสียงมีไฟทงไฟเทค คอยเย็นแอร์ก็ใหญ่ละสวยงามนะครับ นี่ก็คือมุมมองจากด้านหลังไปด้านหน้ายาวไปเลยนะครับเพื่อนดู โห สุดยอด สวยงามมาก แล้วก็ยังไม่ทิ้งลายลำโพง ตีซาวลำโพงเครื่องเสียงใส่ด้านข้าง นะฮะมีทีวีตรงนี้ตามระเบียบเครื่องเสียงซ้ายขวา โล่งมุมนี้ก็จะเป็นมุมเต้น มีลำโพง นะฮะ แล้วก็มีไฟระยิบระยิบระยับนะฮะแถวนี้ สวยงาม นะฮะชั้นบนนั่งได้39ที่นั่งนะตามเบาะแล้วก็มีทีวี ซาวหน้าตรงนี้ไม่มีลำโพงนะฮะ ตามไฟ ข้างหน้าก็ นะฮะ มุมมองจากตรงนี้ก็โล่ง รถนี่ถือว่า สะอาดกว่าบ้านผมอีก <laughs> นะฮะเนียบมาก เนียบมากครับเนียบเนียบเนียบสวย อยากจะแบ่งปันความสวยดูความดูดีแบบนี้ให้เพื่อนได้เห็นนะฮะเผื่อใครจะเอาไปเป็นแบบอย่างในการตกแต่งนะฮะ สวยนะครับ ดูดีสแตนเลสนี่ก็เก็บทรงเก็บอะไรก็ได้มุมดีนะฮะ นี่ก็คือบันไดนะถ้าเราเดินมาจากชั้นบน บันไดเดินลงบนข้างล่างนะครับ ไป สวยสวย ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆภายในอาร์มอยากให้เห็นความอลังการแล้วก็ ความโล่ง ของมุมมองนะฮะ ของมุมมอง นะฮะมีชาชงชากาแฟ นะฮะรถอยู่ที่เขตภาคกลางนะครับนะพระประแดงว่างั้น มีถังน้ำคงน้ำแข็งด้วยนะครับ ไป ก็มุมมองความสวยงามก็จะประมาณนี้ครับเพื่อน สวยงามเลย ดูดีมีสไตล์ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องคนขับในมุมที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะ เพื่อนๆมาดูอันนี้ก็จะเป็นห้องคนขับที่เป็นชั้นวางของอะไร เอาไว้ service รถเวลายามฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญอาร์มสงสัยมากอย่าบอกว่าอันนี้คือที่รองเท้า เวลาเหยียบคันเร่งเวลาเบรก มันขนาดนี้เลยเหรอ หรือเปล่าหรือ power ระดับไหนวะเนี่ย <laughs> นะฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องคนขับ นะครับผมสวยงามมากเลย นะฮะแล้วก็จะมีกล้องมีกล้องหลังมีกล้องภายในรถ สวยงาม นะฮะนี่มีแอร์บ้านด้วยนะมีแอร์บ้านด้วยเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวรถคันนี้ก็จบไปแล้วนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ